สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพล พุทธสกุล รหัสนักศึกษา หกห้าสี่สามสามแปดศูนย์หกหนึ่ง เอกสวัสดิการสังคม วันนี้ผมจะมาเล่าปัญหาสึนามิ สึนามิหมายถึงคลื่นซึ่งเคลื่อนตัวในมหาสมุทรด้วยความเร็วสูงมาก และมีพลังงานรุนแรง สามารถเคลื่อนที่ไปได้เป็นระยะทางไกลๆ เมื่อเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณชายฝั่งจะทำให้เกิดเป็นคลื่นขนาดใหญ่มาก ที่เรียกกันว่าคลื่นยักษ์ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิต สี่ เนื้อหาสึนามิ หรือที่หลายคนเรียกกันว่าคลื่นยักษ์สึนามินั้นต่างจากคลื่นน้ำธรรมดา เพราะตัวคลื่นนั้นสามารถเดินทางได้เป็นระยะทางไกล โดยไม่สูญเสียพลังงาน และสามารถเข้าทำลายชายฝั่งที่อยู่ห่างไกลจากจุดกำเนิดหลายพันกิโลเมตร โดยปกติคลื่นสึนามิเป็นคลื่นในน้ำเดินทางได้ช้ากว่าการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่เป็นคลื่นที่เดินทางในพื้นดิน ดังนั้นคลื่นอาจกระทบฝั่งภายหลังจากที่ผู้คนบริเวณนั้นรู้สึกว่าการเกิดแผ่นดินไหวเป็นเวลาหลายชั่วโมง กลุ่มคลื่นน้ำที่เกิดขึ้นจากการย้ายที่ของปริมาณน้ำก้อนใหญ่คือมหาสมุทรหรือน้ำทะเลสาบขนาดใหญ่ แผ่นดินไหวในทะเล การปะทุของภูเขาไฟ และการระเบิดใต้น้ำอื่นๆ โดยรวมถึงการจุดวัตถุระเบิด หรือวัตถุระเบิดนิวเคลียร์ใต้น้ำ นอกจากนี้ยังเกิดเหตุการณ์ดินถล่ม ธาราน้ำแข็ง อุกกาบาตตก และการรบกวนอื่นไม่ว่าเหนือน้ำหรือใต้น้ำ ด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ทำให้แผ่นเปลือกโลกขยับ ค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์เคลื่อนไป สอง ส่งผลกระทบให้สภาพพื้นที่ชายฝั่งทะเลเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สาม ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เช่น สัตว์น้ำบางประเภทเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ด้านสังคม สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เช่นบ้านเรือนเสียหาย สอง ผลกระทบต่อการประกอบอาชีพของประชาชน เช่น การทำประมง การค้าขายบริเวณชายหาด ธุรกิจที่พักริมทะเล สาม ส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวลดน้อยลง ห้า บทสรุป เราไม่อาจหยุดยั้งเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิได้ แต่เราสามารถสร้างความรู้เพื่อลดความเสียหายจากการเกิดเหตุร้ายได้ การเตรียมความพร้อมรับมือ และหาแนวทางป้องกัน ภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยอาศัยบทเรียนที่เกิดขึ้นในอดีต โดยมีองค์ประกอบความรู้งานวิจัยเป็นเครื่องมือช่วยเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ